ฉีดวัคซีนแล้วครับวันนี้ วัดรางหมันครับ วันนี้ทางโรงพยาบาลกำแพงแสน มาช่วย บริการวัคซีนครับเข็มที่3ย้อนแสงหน่อยครับพี่น้อง วัดรางหมัน วิหารอายุยืน ก็สวยนะครับ วิหารอายุยืน ของหลวงปู่แพ้ว ด้วย บูรณาการของ พระอาจารย์โกรน <laughs> เจ้าอาวาส วัดหลวงปู่แพ้วสวยงาม จินตนาการ จิตรกร มีความสวย สวยงามครับนาค หุ่นปั้นนาคราช หุ่นปั้นมังกร ครับ ท้าวเวสสุวรรณ อายุยืน ครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ท้าวเวสสุวรรณหน้าโบสถ์ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้มีนิมิตหมายที่ดี ของวัดรางหมัน สวยครับ สวยนะครับ โบสถ์ วัดรางหมันหลวงปู่แพ้วปวโร ครับ ด้วยอนุโมทนา สาธุสาธุ สาธุครับสวัสดีครับ สาธุสาธุ ใครมีโอกาสได้มานมัสการด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ดีๆให้ดูอีกต่อไป นะครับสวัสดีครับผมสวยงามครับ